ครับ วันนี้นะครับมาชมการแข่งขันนะครับเทควันโดนะครับ ที่นครนายกนะครับ น้ำเย็นลงแข่งนะครับวันนี้น้ำเย็นลงแข่งในเกราะไฟฟ้านะครับ อยู่ในชุดเกราะสีแดงนะครับ มาชมกันครับ ว่าการเกราะไฟฟ้าจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ โอ้โหโดนไปหนึ่งเม็ดแล้วนะครับ เสียไปสาม ตอนนี้เสียไปแล้วนะครับห้าแต้มนะครับ เสียไปแล้วห้าแต้ม เมื่อกี้ มาชมกันต่อครับมาหนึ่งแต้มครับ โอเคสู้กันต่อนะครับน้ำเย็นอยู่ในเกราะสีแดงนะครับ น้ำเย็นเตะเกราะไฟฟ้าไม่ ไม่ค่อยเอ่อได้เตะเท่าไหร่นะครับ กันต่อครับ น้ำเย็นนะครับตามอยู่สามแต้มนะครับโอ้ โดนหัว แต้มขึ้นมาห้าต่อแปดนะครับ ยังมีโอกาสนะครับ ยังมีโอกาสนะครับ ต้องระวังหัวนะครับว่าหัวนี่จะคะแนนจะ ขึ้นสูงมากโอ้โห โอ้หมุนเตะแบบนี้ ไม่ได้แต้มนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับแต้มไม่ขึ้นนะครับ แต่ ก็ไม่เป็นไรครับก็แสดงว่าไม่โดนนะครับไม่โดนอยู่กับเทคนิคของ แต่ละคนแล้วนะครับ ยังไม่โดนนะครับยังไม่โดน โอ้ ตอนนี้ แต้มนำมาสิบต่อแปดนะครับ อ๋อ ต้องถีบนำโอ้โหเตะชัดเจนไม่สะเทือนนะครับยังครับยังไม่ขึ้นนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ อ่า ต้องโดนจังๆยังไม่โดน เกือบเกือบโอ้มาสองนะครับ สิบเอ็ดเขานำแล้วตอนนี้ สิบสามต่อสิบเอ็ดครับ คะแนนสูสีมากเลยนะครับคะแนนสูสีมากๆเลย ตอนนี้ต้องต้องระวังนะครับระวัง ระวังนะจัง ตอนนี้ต้องคุมดีๆนะต้องคุมจังหวะดีๆนะครับ ระวังหัวครับระวังหัว สิบสองต่อสิบสาม ระวัง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่แลกไม่แลกไม่แลกโอ้ เรียบร้อยนะครับน้ำเย็นชนะไปนะครับสิบสามต่อสิบสองนะครับ อ่ะมาดูสีหน้าผู้ชนะกันหน่อย ไปเล่นแบบ เกาะธรรมดาเข้าแล้วนะครับเกือบพลาดนะครับเกือบพลาด เกือบพลาดนะครับต้องโดนโค้ชอบรมนะครับ <laughs> ต่อให้ชนะแต่ว่าเล่นพลาดเนี่ยต้องแบบ after กันหน่อยนะครับ เกือบพลาดนะครับ
คู่ที่สี่สิบสี่ครับ
โอเค